ใครกำลังมองหารถกระบะแคปครับยกสูงครับตัว Prerunner ครับเกียร์อัตโนมัติ6 สปีดครับโฉมหน้าไม่ได้ change ครับผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่7,000 บาทต้องคันนี้ครับ Toyota ครับ Hilux Revo นะครับ Prerunner Smart Cab ครับ 2.4e ครับปี 2019 ครับรถมือเดียวครับจากหน่วยงานพัทรเลสซิ่งครับกับงานเจ้าของที่มือเดียวนะครับกระจังด้านหน้านะครับมาพร้อมกระจังด้านหน้าครับโฉมไม่ได้ change เดิมๆสวยๆครับมาพร้อมกับงานไฟตัดหมอกคู่ล่างครับเส้นสายงานด้านข้างงานบอดี้เดิมๆครับมาพร้อมกับล้อแม็ก17 นิ้วครับเดิมโรงงานและยาง Bridgestone นะครับปี 2021 นะครับ ในส่วนตรงงานซิเตอร์ด้านหลังครับมีให้ทั้งสองฝั่งแล้วนะครับภายในนะครับคันนี้มาพร้อมกับงานเบาะผ้านะครับเบาะแท้เดิมนะครับจากโรงงานเดิมๆสวยๆครับพร้อมพวงมาลัย multifunction นะครับคันนี้ครับมีการเข้าเช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวครับตามระยะศูนย์ครับ มาพร้อมกับระบบของตัวเกียร์อัตโนมัติ6 สปีดครับด้านหลังแคปครับงานสวยงามครับมาพร้อมกับงานเบาะถังแท้เดิมโรงงานนะครับถ้าลูกค้าท่านใดครับสนใจหรือกำลังมองหารถกระบะแคปยกสูงครับตัว Prerunner ครับเกียร์อัตโนมัติ6 สปีดครับผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่7,000 บาทกับคันนี้ครับห้ามพลาดรับชมดูคลิปนี้ครับเดี๋ยวผมทำการรีวิวดูให้ละเอียดครับไปชมกัน สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับกับทางช่องเม้งเพชรยนต์รถกระบะมือ2ครับช่องที่เป็นส่วนรวมของตัวรถกระบะคัดเกรดคัดคุณภาพนะครับวันนี้เราอยู่ที่โกดัง3สาขา1ครับสำนักงานใหญ่บริษัทเพชรยนต์นะครับที่มีนบุรีนะครับกรุงเทพมหานครนะครับอีกเช่นเคยนะครับด้านหน้านะครับเรามีรถกระบะแคปครับยกสูงครับเกียร์อัตโนมัติ6 สปีดครับโฉมหน้ามาได้ชิ้นเข้าใหม่ครับกับราคาผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่7 บาทครับต้องกันนี้ครับ Toyota ครับ Hilux Revo นะครับ Prerunner Smart Cab ครับ 2.4e ครับปี 2019 ครับรถมือเดียวจากหน่วยงานพัทละเลสซิ่งครับมาพร้อมกับงานสีบรอนซ์เงินเดิมเลยสวยๆนะครับจากด้านหน้านะครับมาพร้อมกับจากด้านหน้าครับโฉมหน้าไม่ได้เช็คเดิมๆสวยๆนะครับมาพร้อมกับงานไฟตัดหมอกคู่ล่างให้แล้วนะครับ เส้นสันการด้านข้างนะครับงานบอดี้เดิมๆนะครับมาพร้อมงานฝากระโปรงเดิมๆสวยๆนะครับคันนี้ไม่มีประวัติของการพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าชนหนักครับดูได้จากงานสามเหลี่ยมเคิร์ฟของตัวงานฝากระโปรงด้านหน้าทั้งสองฝั่งนะครับรถของเราครับเพชรยนต์เปิดมา 24 ปีรถของเราครับมีทีมงานนะครับตรวจสอบเช็คคุณภาพครับเกรดมากกว่า274จุดครับถ้าลูกค้ารับรถไปนะครับเจอรถพลิกคว่ำนะครับจมน้ำหรือว่าชนหนักครับทางเรารับซื้อคืนครับเต็มจำนวนนะครับ ร้านของตัวคันนี้ครับเหลือแค่คันเดียวนะครับล่าสุดมีเข้ามา2คันนะครับมีเลขไมล์100,000นะครับเราเพิ่งทำการขายปล่อยไปนะครับเหลือคันนี้ครับแค่คันเดียวกับกระบะแคปครับแต่จะมีเข้ามาใหม่อีกคันหนึ่งเป็นตัวของตัว 2.4 E Plus ครับได้งานสีบรอนซ์เงินเหมือนกันนะครับคันนี้นะครับกับราคาครับ300,000นะครับ99,000นะครับดอกเบี้ยของรถต้นครับ4ปี 3.99 นะครับสามารถผ่อนได้สูงสุด 7 ปี 84 งวดครับดอกเบี้ยอยู่ที่ 5.99 ครับผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 7,200 เท่านั้นนะครับเส้นสายงานด้านข้างงานบอดี้เดิมๆครับมาพร้อมกับงานล้อแม็ก17 นิ้วครับเดินโรงงานได้ยาง Bridgestone นะครับปี 2021 ทั้ง 4 ล้อนะครับผมทำการเช็คตรวจสอบให้แล้วนะครับได้ยางปี 2022 นะครับตัวทีนะครับแม็กล้อ17 นิ้วสภาพเดิมๆไม่มีปีรถฟุตบาทครับความลึกของตัวยางครับยังสามารถใช้งานได้ยาวๆมาพร้อมกับซีรีส์ยางหน้ากว้าง 265 นะครับความหนา R15 เป็นยางของตัว R17 แล้วนะครับยาง Bridgestone ทั้ง 4 เส้นผมต้องการเช็คตรวจสอบให้แล้วนะครับความลึกตกยางช่างสามารถใช้งานได้นะครับยาวโช้คด้านหน้าแห้งเดิมจากโรงงานดูได้จากหัวน็อตนะครับไม่มีรอยขยับหรือการขันของตัวงานชุบแจครับ mark สีแต้มสีของตัวงานโช้คสภาพมันเดิมสวยซุ้มล้อพลาสติกนะครับการยึดติดของตัวหมดยังอยู่ชัดเจนไม่มีรอยแตกของตัวงานบังโคลนด้านหน้านะครับบังโคลนด้านหลังนะครับมีให้มาพร้อมกับงานบันไดด้านข้างมีทั้งสองฝั่งแล้วนะครับเส้นสั่งงานด้านข้างงาน body เดิมๆนะครับพร้อมโลโก้หรือแบชของตัว Hilux ด้านข้างมีให้กระจกมองข้างมาพร้อมกับงานกรอบโครเมียมครับมีไฟเลี้ยวกระจกพับเป็นงานปรับไฟฟ้าให้พร้อมนะครับกระจกแท้ด้านหน้าครับเดิมจากโรงงานนะครับภาษีพรบเราดูแลต่อให้ถึงปีหน้านะครับถึงปี 68 ให้อยู่แล้วครับ กันสาดด้านข้างครับมีติดตั้งให้ทั้งสองฝั่งครับตัวรับสัญญาณด้านบนนะครับมีให้คันนี้ติดตั้งงานฟิล์มด้านหน้า 40% นะครับรอบคันให้แล้วแต่ลูกค้าต้องการติดตั้งงานฟิล์ม 60% ครับหรือ 80% ครับสามารถแจ้งผมได้นะครับ ต่อมานะครับด้ามจับงานประตูนะครับคันนี้มาพร้อมกับงานสี silver โครเมียมนะครับกระจกแท้เดิมโรงงานนะครับมีระบบของตัว auto alarm ครับกระจายโจรกรรมบานบุคคลที่ขับแล้วก็บุคคลที่นั่งข้างให้พร้อมนะครับ ด้านในนะครับดูนะครับมาพร้อมกับงานเบาะผ้านะครับสวยๆเลยเบาะแท้เดิมโรงงานครับเบาะผ้าสไตล์ทรงสปอร์ตให้พร้อมนะครับตัดด้วยกับเข็บงานด้ายครับสีขาวให้แล้วนะครับด้านในคอนโซลนะครับสวยๆเลยคันนี้ครับ ให้ดูงานเสา A นะครับฝั่งซ้ายนะครับหัวน็อตนะครับไม่มีรอยขยับหรือการขันของตัวงานชุดประแจนะครับ หัวน็อตด้านในเสียมสันเหลี่ยมคมของตัวน็อตผ้าเดิมๆนะครับด้ามจับบุคคลขึ้นนะครับมีให้ทั้งสองฝั่งนะครับให้ดูสปอตเป็นอาร์คครับเชื่อมจาก robot นะครับ จากโรงงานนะครับไม่มีการตัดต่อการชนโครงสร้างพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักครับงานแผงประตูด้านข้างนะครับมาพร้อมกับพลาสติกขึ้นรูปนะครับตัดด้วยงาน trim สีบรอนซ์เดิมๆสวยๆวัสดุสพัทด้านข้างนะครับมีให้กระจกเลื่อนลงไฟฟ้าที่วางขวดน้ำแก้วน้ำลำโพงมีให้ประตูทั้งสองฝั่งนะครับ ให้ดูโครงสร้างงานครับแผงประตูด้านข้างฝั่งซ้ายนะครับจะเก็บซิลิโคนนะครับเดิมๆนะครับดูได้จาก detail ของตรงงานแผงประตูนะครับแต่เข็บซิลิโคนเดิมๆรถไม่เคยมีประวัติของการทำสีมานะครับแต่เข็บซิลิโคนด้านข้างต้องทำการจิกเข้านะครับลูกยางขอบประตูไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยครับสปอตเป็นอาร์คกลมเดิมนะครับเชื่อมจาก robot นะครับจากโรงงานนะครับ งาน scuff plate ด้านข้างนะครับมีให้ครับเป็นงานพลาสติกนะครับ เบาะนะครับบุคคลด้านข้างนะครับเป็นงานเบาะปรับพับเป็นนวดนะครับด้านหลังเลยมาพร้อมกับงานเบาะนะครับหนังนะครับสีดำนะครับจุดประแจแรงด้านล่างครับมีให้นะครับพนักพิงครับมาพร้อมกับงานเบาะผ้ากำมะหยี่ให้แล้วนะครับด้านใน headroom สะอาดสะอ้านนะครับมาพร้อมกับงานไคคอนโซลตรงกลางครับมีให้พร้อมนะครับให้ดูงานโครงสร้างของตรงงาน cab นะครับ งาน cab ครับหัวน็อตนะครับเหลี่ยมสันคมเดิมๆนะครับทั้งด้านบนนะครับและก็งานด้านล่างนะครับลำโพงด้านหลังงาน cab นะครับมีให้ที่วางใส่ของมีให้พร้อมนะครับด้านหลังครับตัดด้วยงาน cab งานสี two-tone นะครับด้านบนเป็นงานสีเบจนะครับสี ตัดด้วยงานพลาสติกสีดำด้านล่างให้พร้อมนะครับ ต่อมานะครับงานท้ายหลังกระบะนะครับให้ดูครับ บอดี้บางๆเดิมๆครับอาจจะมีรอยของการใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวผมต้องการขัดริ้วรอยเก็บรายละเอียดของตรงงานนะครับ ขนแมวตรงนี้ให้นะครับสติกเกอร์ของตัว Prerunner มีให้ทั้งสองฝั่งแล้วนะครับด้านหน้าเป็นงานเบรกดิสด้านหลังเป็นงานเบรกดรัมนะครับสภาพหน้ายางนะครับปี 2022 ครับทั้ง 4 เส้นยังสามารถใช้งานได้ครับความลึกของตัวดอกยางนะครับลึกๆเลยคันนี้ยังใช้งานได้อีกยาวๆรอยแคสซีโครงสร้างนะครับให้ดูไม่มีการตัดต่อการชนโครงสร้างนะครับซุ้มล้อพลาสติกการยึดติดของตัวหมุดครับยังอยู่ชัดเจนนะครับบังโคลนนะครับด้านหลังนะครับมีให้พร้อมนะครับงานท้ายครับเดิมนะครับมาพร้อมงานไฟท้ายเดิมนะครับจากโรงงานครับโลโก้หรือแบชของตัวโตโยต้าครับด้านหลังมีให้ฝาท้ายครับมาพร้อมรับจับงานครับสี silver โครเมียมนะครับมีงานไฟเบรกตัวที่ 3 ให้พร้อมโลโก้ของตัว Hilux ตัว Type E โลโก้ของตัว Revo มีให้นะครับกันชนท้ายนะครับมาพร้อมกับงานกันชนท้ายงานพลาสติกขึ้นรูปตัดด้วยสกินงานของตัวงานโครเมียมแล้วนะครับให้ดูงานช่วงล่างนะครับ ล้อไหลมีให้ครบนะครับ งานช่วงล่างเดิมๆแหนบเดิมๆโช้คเดิมๆนะครับคันนี้นะครับเราทำการชำระล้างนะครับแต่เราจะไม่ทำการปรับสภาพตรงนี้ให้ลูกค้านะครับอีกรอบนะครับก่อนส่งมอบผมทำการเก็บงาน refurb ภายในนะครับล้างช่วงล่างล้างห้องเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์นะครับไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้านะครับก่อนส่งมอบ ดูงานแม็กไลเนอร์ด้านท้ายนะครับสภาพแม็กไลเนอร์นะครับเดิมๆนะคันนี้ครับเรายังไม่ทำการชำระล้างอีกหนึ่งรอบนะครับสภาพแม็กไลเนอร์นะครับริ้วรอยน้อยๆนะครับรถที่มีการบรรทุกของหนักๆหรือการใช้งานของหนักๆนะครับดูได้จากงานท้ายแม็กไลเนอร์เลยนะครับสภาพแม็กไลเนอร์จะมีริ้วรอยของการรอยขูดขีดครับของการบรรทุกของหนักๆด้านจับยึดของนะครับมีให้ 6 จุดครับฝั่งซ้ายนะครับ3จุดฝั่งขวาอีก 3 จุดพร้อมนะครับงานท้ายเดิมดูได้จากหัวน็อตนะครับ หัวน็อตนะครับไม่มีรอยการขยับนะครับหรือการชนโครงสร้างของตรงงานด้านท้ายดูได้จากสปอตเป็นอาร์คเดิมๆนะครับงานท้ายสีเดิมๆสวยๆนะครับ ทั้งงานฝั่งขวาหัวน็อตเหลี่ยมสันโคนเดิมๆนะครับ ต่อมานะครับงานฝั่งขวานะครับ detail งาน body บางๆเดิมๆสติ๊กเกอร์ของตัว Prerunner มีให้ทั้งสองฝั่งแล้วนะครับแม็กไม่มีปีรอยฟุตบาทนะครับความลึกดอกยางยังสามารถใช้งานได้ยาวๆนะครับล้อแคสซีโครงสร้างงานฝั่งขวานะครับให้ดูนะครับสภาพเดิมๆ ไม่มีการเชื่อมต่อหรือการตัดต่อนะครับ มาพร้อมกับงานเลขตัวถังครับ MR ครับลงท้ายด้วย 8668 แล้วนะครับ ส่วนล้อพลาสติกการยึดติดของตัวหมุดครับยังอยู่ชัดเจนครับบังโคลนด้านหลังครับมีให้ฝั่งขวาพร้อมนะครับ ต่อมางานมาด้านข้างนะครับมีให้ทั้งสองฝั่งแล้วนะครับเส้นสายงานด้านข้างครับงาน body เดิมๆโลโก้โลแบชของตัว Hilux ด้านข้างมีให้แล้วนะครับ แม็กด้านหน้านะครับ ให้ดูนะครับ แทบจะไม่มีรอยของตัวรอยปีนฟุตบาทนะครับ สภาพแม็กเดิมๆฝาครอบมีให้นะครับแม็ก17 นิ้วนะครับมาพร้อมกับน็อต6รูครับยางได้ Bridgestone ปี 2022 ทั้ง 4 เส้นผมต้องการเช็คตรวจสอบให้นะครับโช้คด้านหน้าแห้งเดิมโรงงานนะครับดูได้จาก detail ของตัวหัวน็อตนะครับ ไม่มีรอยของการขันของตัวงานชุบแจรอยซึมรั่วนะครับ mark สีแต้มสียังอยู่ครบชัดเจนนะครับซุ้มล้อพลาสติกนะครับ การยึดติดของตัวหมดยังอยู่ชัดเจนนะครับบังโคลนนะครับมีให้พร้อมนะครับกระจังด้านหน้าแนบชิดติดเหมือนเดิมนะครับ ให้ดูงานภายในของคันนี้ครับมาพร้อมกับกุญแจนะครับที่เป็นกุญแจงานครับกุญแจรีโมทสวัสดคีย์นะครับ กุญแจนะครับคันนี้มีให้ 1 ดอกครับคันนี้ถ้ามีการโอนมาให้นะครับ มีกุญแจดอกที่2ครับผมทำการจะแจ้งลูกค้าให้ก่อนนะครับเบื้องต้น ให้ดูงานโครงสร้างของตรงงานเสา A ฝั่งขวา หัวน็อตครับเอ็นสันคมเดิมๆนะครับ งาน body ด้านในครับ งานหัวน็อตเดิมๆนะครับด้ามจับตัวคนขึ้นนะครับ มีให้สปอตเป็น arc นะครับผมทำการแกะให้ดูละเอียดเลยสปอตเป็น arc ครับเชื่อมจาก robot นะครับเรียงตัวนะครับ จากโรงงานนะครับ ให้ดูงาน cab ด้านข้างนะครับ หัวน็อตเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยการขันหรือการขยับของตัวหัวน็อต ด้านบนครับงานด้านล่างนะครับ งานพลาสติกงาน cab ด้านข้าง งานเดิมๆสวยๆเลย ด้านหลังงานเบาะเดิมๆปอจิงโจ้นะครับ มีให้ทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ คันนี้ครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับดีเซลนะครับขนาด 2.4 ลิตรครับพร้อมกับขุมกำลังแรงม้าครับอยู่ที่ 150 แรงม้าแล้วครับพวงมาลัยเป็นงานพวงมาลัยนะครับ multifunction 3ก้านนะครับ มีระบบของตัวแอร์แบ็กด้านหน้าความปลอดภัยให้ถึง 3 จุดนะครับ เบาะปรับเป็น manual 6ทิศทางนะครับเบาะสภาพเดิมๆตึงๆสวยๆนะครับ มาพร้อมกับที่วางขวดน้ำนะครับ แก้วน้ำนะครับ ด้านข้างมีให้ทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ ฝาเปิดกระโปรงด้านหน้านะครับ เปิดได้จากทางด้านล่างครับ ฝาถังน้ำมันนะครับ มีให้นะครับ เปิดให้พร้อมนะครับ ดูได้จาก ในส่วนของตัวครับ คันเหยียบคันเร่งนะครับ กับตัวคันเบรกนะครับ สภาพด้านล่างครับ งานโช้คเดิมๆ งานมาร์กสียังอยู่เหมือนเดิมสวยๆนะครับ คอนโซลด้านหน้านะครับ มาพร้อมกับงานนะครับพลาสติกนะครับ ขึ้นรูปตัดด้วยสกินงานครับ สีบรอนซ์นะครับ สวยๆนะครับ งานสภาพเดิมๆนะครับ กับเลขไมล์ของการใช้งานคันนี้นะครับ ให้ดูนะครับ อยู่ที่ 100,000นะครับ50,000 โลนะครับรถมือเดียวจากหน่วยงานพัฒนาเลสซิ่งครับรถ 5 ปีครับ เฉลี่ยต่อปีแค่ 30,000 โลครับ ถือว่าไม่เยอะมากเกินไปกับราคาผ่อนเพียงแค่ 7,200 เท่านั้นนะครับ สามารถเข้าดูรถและทดลองขับได้เลยนะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ หรือสามารถโทรมาสอบถามนะครับรายละเอียดของตัวรถหรือไฟแนนซ์กับทางผมได้เลยนะครับเซลเม้งที่เบอร์ 064 ครับ 146 6023 นะครับ หรือแอดไลน์หาผมไปได้ครับ คอนโซลด้านหน้านะครับ มาพร้อมกับนาฬิกาครับมองให้พร้อมครับ มีไฟของตัวปุ่ม Emergency Light นะครับ หรือไฟฉุกเฉินให้แล้วนะครับ เครื่องเล่นนะครับ CD 2 ดินนะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ มีพอร์ตของตัว USB นะครับ AUX ครับ มีให้อย่างละพอร์ตให้พร้อมนะครับ Air Manual นะครับ ปรับได้ครับ 4 speed นะครับ ใช้งานง่ายๆนะครับ พอร์ต Powerlet ครับ มีให้ 2 พอร์ตครับด้านล่างนะครับ ที่วางโทรศัพท์ ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำ มีให้ 2 ล็อกนะครับ มาพร้อมระบบของตัวเกียร์อัตโนมัติที่เป็น 6 speed ครับ สามารถระบบของตัวครับสปอร์ตครับ manual ได้งานใช้งานได้ปกตินะครับ Eco Mode ปุ่มประหยัดพลังงานครับมีให้หรือเราต้องการทำการเร่งอัตรารอบเครื่องขึ้นมากขึ้นครับ สามารถใช้ปอด ปุ่มของตัว Power Mode ได้นะครับ ที่ใส่ของเล็กน้อยครับตรงกลางมีให้เบรกมือ manual ตึงๆ ใช้งานได้ปกติครับ ที่พักแขนครับ ตรงกลางครับมากับวัสดุ soft touch ด้านบนให้พร้อมด้านในครับ ห้องเก็บของสัมภาระด้านข้างครับใหญ่ๆครับคอนโซลด้านหน้านะครับ เกจลิ้นชักครับมีให้นะครับ มาพร้อมกับระบบของตัวนะครับ cool box ให้พร้อมนะครับ รถคันนี้นะครับรถมือเดียวนะครับ จากหน่วยงานนะครับพัทละเลสซิ่งนะครับมีการเข้าเช็คประวัติศูนย์ระยะตามรอบดอกอยู่นะครับรถจากหน่วยงานข้อดีคือยังไงสามารถตรวจสอบแหล่งที่มาที่ไปนะครับมีการเข้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับเช็คตรวจสอบระยะศูนย์ตลอดอยู่แล้วนะครับกับเลขตัวถังของคันนี้นะครับอยู่ที่ MR นะครับลงท้ายด้วย 8668 ครับเลขเดียวกับตัวเลขคัสซีครับของตัวเลขตัวถังอยู่แล้วนะครับกับราคาครับขายครับอยู่คันนี้ครับอยู่ที่ 300,000ครับ99,000 เราขายตอมสคบครับคันนี้ครับผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 7,200 เท่านั้นนะครับสามารถเข้ามาดูรถและทดลองขับได้เลยครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับหรือสามารถโทรมาสอบถามครับรายละเอียดของตัวรถครับหรือไฟแนนซ์กับทางผมได้เลยนะครับเซลล์เม้งยินดีนะครับกับที่เบอร์ 064ครับ146 6023 หรือแอดไลน์หาผมไปได้นะครับแผงบันแดดด้านข้างมีกระจกให้พร้อมนะครับที่ใส่แว่นตานะครับมีให้ไฟคอนโซลนะครับตรงกลางมีให้2จุดนะครับกระจกมองหลังเป็นงานตัดแสงนะครับ manual นะครับแผงบังแดดบาร์บอกคนที่ขับนะครับไม่มีกระจกให้นะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับหรือกำลังมองหารถกระบะแคปครับไว้ใช้งานนะครับ ตัวยกสูงครับตัวเกียร์อัตโนมัติ6 สปีดครับกับโฉมหน้าไม่ได้เช้งครับกับราคาผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 7,200 ครับ กับรถครับคันนี้ครับโฉมหน้าไม่ได้เช้งนะครับกับดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นนะครับ4ปีครับ 3.99 ครับสามารถผ่อนได้สูงสุดครับ7ปี84งวดครับดอกเบี้ยของตัว7ปีจะอยู่ที่ 5.99 ครับรถเก๋งกับรถกระบะ4ประตูครับอัตราดอกเบี้ยจะไม่เท่ากันครับกระบะแคปอาจจะขึ้นมานิดหน่อยครับถือว่าไม่มากเกินไปกับราคาผ่อนเพียงแค่ 7,200 นะครับสามารถเข้าดูรถนะครับและทดลองขับได้เลยครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับเดี๋ยวเราพามาชมนะครับและดูรายละเอียดของตัวห้องเครื่องหน้ารถด้วยกันครับ มาต่อครับคันนี้ครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับดีเซลนะครับขนาด 2.4 ลิตรครับ4สูบ 16 วาล์วนะครับมาพร้อมรหัสเครื่องครับ 2GD FTV พร้อมขุมกำลังแรงม้าครับอยู่ที่ 150 แรงม้านะครับ รายละเอียดของตัวเครื่องยนต์นะครับรอบเครื่องเดินนิ่งๆปกตินะครับฝาครอบเครื่องนะครับมีให้นะครับไม่มีรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันเครื่องนะครับหรือการดัดแปลงในส่วนตรงงานเครื่องยนต์นะครับดูได้จาก detail ของตัวแล้วข้อต่อครับ mark สีนะครับแต้มสีหัวน็อตครับเปลี่ยนสันคมนะครับเดิมๆนะครับ mark สีแต้มสีงานฝั่งขวาเดิมๆนะครับ คันนี้ผมทำการชำระล้างห้องเครื่องครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวครับตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์นะครับไฟฟ้าและแบตเตอรี่ให้ลูกค้านะครับก่อนส่งมอบให้ดูงานฝากระโปรงนะครับเปลี่ยนสันทางานฝากระโปรงนะครับ คันนี้อาจจะมีการถอดงานฝากระโปรงนะครับผมบอกเลยครับถอดมีถอดนะครับ คันนี้มีการถอดมาเพื่อขัดริ้วรอยของตัวงานฝากระโปรงเท่านั้นนะครับแต่ให้ดูรอยโครงสร้างนะครับงานตะเข็บซิลิโคนงานด้านข้างครับงานเดิมๆนะครับผมทำการจิกให้ดูนะครับงานฝากระโปรงบางๆเดิมๆนะครับชนความร้อนนะครับ มีให้นะครับสปอตเป็นอาร์คด้านหน้าครับเดิมๆนะครับสวยๆครับสติ๊กเกอร์ของตัวข้อควรระวังนะครับมีให้ดูเจาะกลมคมสวยๆนะครับสติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบชัดเจนนะครับ งานฝั่งขวานะครับหัวน็อตเหลี่ยมสันคมนะครับอาจจะมีการถอดงานฝากระโปรงนะครับถ้าถอดผมบอกเลยคันไหนมีถอดมีถอดนะครับดูได้จากคันนี้อาจจะมีการแต้มสีปิดมานะครับแต่ให้ดูด้านในของตัวหัวน็อตนะครับไม่มีรอยการขยับหรือการขันของตัวงานชุดประแจนะครับงานแก้มฝั่งขวา เดิมๆนะครับรูเจาะคมๆสวยๆระบบชุดเบรก ABS ครับมีให้นะครับระดับของตัวน้ำมันเบรกผมต้องการตรวจสอบเช็คให้หนึ่งรอบนะครับดูได้จากตัวด้านในนะครับ งานของตัวโครงสร้างงานเดิมๆนะครับ คานด้านหน้านะครับรูเจาะเดิมๆนะครับ ถ้ารถมีการชนโครงสร้างนะครับดูได้จาก detail ของตัวงานสีงานคานด้านหน้านะครับกับงานด้านในครับจะเป็นไงแค่งานสีเดียวกันนะครับดูจากงานอันนี้คือรถเดิมๆนะครับ งานสีเดิมๆครับทำการเทียบสีให้ดูนะครับงานสีเดิมๆโครงสร้างงานเดิมๆหัวน็อตไม่มีรอยขยับครับหม้อน้ำสภาพเดิมๆนะครับแก้มงานฝั่งซ้ายครับ ให้ดูนะครับรูเจาะโคมเดิมๆสปอตเป็นอาร์คโคมเดิมนะครับ nameplate ครับของศูนย์โตโยต้ายังอยู่สติ๊กเกอร์มกยังอยู่ครบนะครับซีลทางมะพร้าวงานเดิมๆ body เดิมๆแบตเตอรี่นะครับคันนี้เป็นของตัวปี 67 ครับเดี๋ยวผมทำการเปลี่ยน เช็คค่าในส่วนของตัว CCA ให้ลูกค้าอีกหนึ่งรอบนะครับถ้าลูกแบตเตอรี่ไม่เคยค่ามาตรฐาน CA ไม่ถึงผมทำการเปลี่ยนลูกใหม่ให้ครับเราดูแลหลังขายนะครับ30 วันครับเกี่ยวกับระบบของตัวเครื่องยนต์นะครับไฟฟ้าและแบตเตอรี่ให้ลูกค้านะครับ1 เดือนถ้าลูกค้ามีปัญหานะครับสามารถเข้ามาแก้ไขได้ครับไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นครับถ้าลูกค้าท่านใดครับสนใจหรือกำลังมองหารถกระบะแคปครับยกสูงครับเกียร์อัตโนมัติ6 speed ครับกับโฉมหน้าไม่เช้งครับกับราคาผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 7,200 ครับ กับคันนี้ครับ Toyota ครับ Hilux Revo นะครับ Prerunner Smart Cab ครับ 2.4e ครับปี 2019 ครับรถมือเดียวจากหน่วยงานพัทละเลสซิ่งครับกับราคาอยู่ที่ 399,000 นะครับ เรามีบริการของการส่งเซ็นเอกสารนะครับไฟแนนซ์นะครับตามที่อยู่ของลูกค้านะครับถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาเซ็นเอกสารนะครับที่บริษัทแล้วก็มีบริการของการส่งรถสไลด์ให้ตามที่อยู่ของลูกค้านะครับถ้าเป็นกรุงเทพครับเราทำการส่งให้ฟรีครับถ้าต่างจังหวัดครับผมขอคิดตามระยะทางครับเบื้องต้นเรามีแถมฟรีครับบริการดิสมาร์ทครับฉุกเฉินให้ลูกค้าอีก1 ปีครับและแถมครับบัตรน้ำมันให้ลูกค้าอีก 1,000 บาทนะครับฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดนะครับการติดตามนะครับรับชมกับทางช่องเม้งเพชรยนต์รถกระบะมือ2นะครับ EP หน้านะครับเรามีรถกระบะคัดเกรดคัดคุณภาพครับสภาพเดิมสวยๆครับเราจะนำเสนอให้ทางลูกค้านะครับวันนี้ทางเม้งเพชรยนต์ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ